สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BU Student Talk นะครับรายการที่พาคุณผู้ชมทุกท่านไปตามติดทุกกิจกรรมในรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วนี้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมครับรัฐพัฒน์สิทธิจะพาคุณผู้ชมทุกท่านออกนอกรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพหนึ่งวันนะฮะมาดูกิจกรรมดีๆที่มีชื่อว่าบ้านน้อยคอยรักนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้ทางสโมสรนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มาจัดกิจกรรมให้กับคุณตาคุณยายที่บ้านพักคนชราจังหวัดปทุมธานีนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงอาหารหรือสันทนาการเพิ่มความสุขสนานและรอยยิ้มนะฮะโดยกิจกรรมจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Here they come. Boy, what a surprise they're gonna get.
เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้ผมก็อยู่กับแม่งานนะครับที่เป็นผู้จัดให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองในวันนี้นะฮะนั่นก็คือพี่ซูมครับนายกสโมสรนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สวัสดีครับพี่ซูมครับ
ครับ พี่นะฮะ พี่ตูมัธกรสอนสิออน นายกสโมสรนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผม
อ่าพี่ซูมกิจกรรมวันนี้นะครับพี่ซูมมีวัตถุประสงค์ในการจัดยังไงบ้างครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดนะฮะ ก็คืออยากให้นักศึกษาหรือบุคลากรในมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานะฮะ
ครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมให้ความสุขให้กับตายายที่นี่นะบ้านพักคนชราให้เขามีรอยยิ้ม เรามามอบสิ่งของอำนวยความสะดวกให้เขานะฮะ เพื่อที่จะแบบว่าได้ใช้ไปต่อไปเรื่อยๆไปครับผม
อืมและ การมาจัดในครั้งนี้เนี่ยพี่ซูมจัดด้วยสโมสรนักศึกษาอย่างเดียวหรือว่ามี partner มีผู้ร่วมงานอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
มีครับมี มีแน่นอน อันดับแรกนะก็คือสโมสรนักศึกษา
ครับ
แล้วก็ชมรมสร้างสรรค์ ต่อด้วยครับแผนกทุนนักศึกษานะฮะ
อืมโอ้สามหน่วยเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับในการร่วมมือในครั้งนี้
จับมือจับมือเพื่อให้เกิดงานนี้นะครับผม
ครับอ๋อถือว่าเป็น <laughs> งานใหญ่เลยทีเดียวนะ Impact เลยนะมีสามหน่วยงานมาร่วมก็คือสโมสรนักศึกษาปีห้าแปด
ใช่ อา
ชมรมสร้างสรรค์สังคมรวมไปถึงแผนกทุนการศึกษาด้วย
ต้อง ใช่ครับผม
นะครับที่มีเด็กทุนการศึกษาของมหาลัยมาร่วมงานในวันนี้ใช่ไหมครับเอาไงให้พี่ซูมฝากน้องๆก่อนดีกว่านะครับว่าให้สานต่อกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ คนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะ ผมบอกว่าเลยจากการจะเป็นคนดีเราไม่ต้องไป เป็นตำแหน่งอะไรที่ใหญ่โตนะฮะเราเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับแค่นั้นก็พอครับ
ครับ
อย่าไปหวังสิ่งตอบแทนนะฮะ สักวันมันจะตอบแทนเราเองครับผม
โอ้โห
ไงฝากถึง คนที่จะดูคลิปนี้หรือว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะฮะ ฝากด้วยนะครับผม
นะครับต้องขอบคุณพี่ซุมนะวันนี้ที่นะฮะเรียกได้ว่าหูน้ำตาจิไหลเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทัศนคติแล้วก็แบบวิสัยทัศน์ของพี่ซุมในวันนี้นะฮะเป็นผู้ให้นะครับมากกว่าผู้รับนั่นเองนะครับและสุขใจแน่นอนเอางี้เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้ร่วมงานบ้างดีกว่านะครับว่าเขามีความรู้สึกไงกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ตามไปเลยครับ
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับผู้ที่มาร่วมงานนะซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาดีกว่าว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ในวันนี้นะครับสวัสดีครับ แนะนำตัวกันหน่อยครับ
ธนากรสุชินหรือบอมนะคะปีสี่นิเทศศาสตร์ค่ะ
อ่า
อ่าภูมิพัฒน์ชาทินครับปีสี่ครับ
อ่าเป็นเด็กปีสี่ของคณะนิเทศศาสตร์นั่นเองนะครับเขารู้สึกยังไงกับกิจกรรมดีๆแบบนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกอิ่มเอมใจเนาะที่เราได้แบบมาดูอ่าผู้อ่าคนแก่หรือว่าผู้สูงอายุนั่นเองเพราะว่าอย่างปกติแล้วเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยคุณตาคุณยายเราก็ไม่อยู่แล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำตรงนั้นอ่าพี่ตูน
อ่า
เหมือนเหมือนได้มามามาเติมเต็มเนาะให้กับคุณตาคุณยายที่นี่ด้วย
เหรอคะ ใช่ใช่
นะครับก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าได้มาเติมเต็มเป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความสุขและรอยยิ้มให้กับคุณตาคุณยายนั่นเองถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมครับในปีต่อๆไป
จริงๆก็อยากให้มีไปเลยไหมทุกเดือนทุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็น่าจะดีนะเพราะว่าคุณตาคุณยายเขาจะได้แบบรู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาดอะไรไปเลยอย่างลูกหลานอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ อ่าเขาเรียกว่าอยากจะให้มีทุกเดือนกันเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าขอบคุณเขาทั้งสองคนมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ทางสโมสรนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดขึ้นในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มรอยยิ้มให้กับคุณตาคุณยายนะฮะได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียววันนี้นะครับผมณัฐพัฒน์สิทธินะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทาง อี พี หน้านะฮะส่วน อี พี นี้ติดตามได้ทางช่องทางอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ